โอเค test อ่อนน้อมถ่อมกายนะครับอ่อนน้อมถ่อมกายพนมมือ อ่อนน้อมถ่อมกาย มองเห็นไหมมองเห็นพระอาจารย์ไหม อ่อนน้อมถ่อมกายพนมมืออ่อนน้อมถ่อมกาย พร้อมก้ม เวลาพระอาจารย์พูดอ่อนน้อมถ่อมกายพนมมือแล้วก้ม ไหว้ จิตใจสุภาพเอามือกอดอก น้องๆข้างหลังเห็นพระอาจารย์ไหม เห็นพระอาจารย์นะ พระอาจารย์พยายามใช้สองมือให้ได้นะ อ่อนน้อมถ่อมกายเอาใหม่อ่อนน้อมถ่อมกายประนมมือ โค้ง ไหว้อ่อนน้อมถ่อมกายจิตใจสุภาพ สุภาพใจชนก็เปลี่ยนมาเป็นอิริยาบถในการประนมมือเหมือนกัน ประนมมือทำเอาใหม่ทำใหม่ อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ อะไรต่อ ซึมซาบใจชนประนมมือไหว้ สลับกันนะ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญเอามือกอดอก สลับกันไหว้กอดอกไหว้กอดอกไหว้กอดอกโอเคนะ เอาใหม่ อ่อนน้อมถ่อมกาย จิตใจสุภาพ ซึมซาบใจชน ผู้คนสรรเสริญ กระด้างถือดี มิมีจำเริญ น่ารักเหลือเกิน อ่อนน้อมถ่อมกาย โอเคได้ไหมพร้อมกันว่าพร้อมกัน จำได้ไหม <laughs> อ่ะ ทำตามพระอาจารย์นะทำตามพระอาจารย์เนี่ย เกิดเป็นคนเอามือชี้ตัวเองพร้อมเอามือซ้ายตั้งขึ้นมาตั้งระหว่างอก เกิดเป็นคน ต้องคนให้ทั่ว คนที่มือตัวเองคนที่แขนตัวเอง เกิดเป็นคน ต้องคนให้ทั่วเกิดเป็นคนชี้ที่ตัวเองครับชี้ที่ตัวเองนะเกิดเป็นคน ต้องคนให้ทั่ว ได้ไหม เอาใหม่ เกิดเป็นคน ต้องคนให้ทั่ว ปากไม่ล้น มาที่มือที่มาที่ปาก ปากไม่ล้น ก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่มี ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนี้ ทำแต่ความดี ชี้หน้าตัวเองเลย ชี้หน้าตัวเอง ทำแต่ความดี จำได้ไหม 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 เอาว่าพร้อมกันได้ไหม ฮะ ว่าพร้อมกันได้ไหม อ่ะ เอาใหม่เนาะ เกิดเป็นคน ต้องคนให้ทั่ว ปากไม่ล้น ก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่มี อะไรต่อ <laughs> อะไรต่อ มีใครจำได้ไหม ตั้งแต่วันนี้ ทำแต่ความดี โอเคนะ อ่ะ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เกิดเป็นคน ต้องคนให้ ปากไม่ ก้นไม่ มั่วไม่เอา เมาไม่มี ตั้งแต่วันนี้ ทำแต่ความ นี่คือคน อ่ะ โอเคนะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ อ่ะ ว่าเองนะ พระอาจารย์ให้เราว่าเอง หนึ่ง สอง สาม เกิด ชั่วไม่เอา ตั้งแต่วันนี้ ทำแต่ความดี นี่คือ